นี้กันมาอยู่ตลอด อันนั้นคือ ความที่ไม่รู้จัก ความขาด การศึกษา ในหลักของศาสนาที่จะเอามาในการ ประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเราเข้าใจว่าการศึกษาและการเอาหลัก การยึดถือหลักของพระพุทธศาสนาของพวกเรานั้น อาจจะด้วยความ ยึดถือด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เห็นอยู่หลายสิ่งหลายรูปแบบหลายวิธีการที่คนได้นับเข้านับถือพุทธศาสนาไม่ได้กราบพระ ไหว้พระพุทธรูป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ของพระพุทธรูปก็ไหว้เหมือนลักษณะมันก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่กิจกรรมการทำบุญอยู่ที่บ้าน เรื่องศาสนพิธี เราก็เข้าใจว่าการเจริญพุทธมนต์อยู่ที่บ้านแล้วก็ต้องมีการแต่งสำรับเรียกว่าพาพระพุทธ มาวางไว้ตรงหน้าพุทธรูป แล้วก็สวดแล้วก็ พระก็สวดญาติโยมก็พนมมือว่ากันไป อาตมามามองดู ว่าการกระทำลักษณะนั้นเมื่อผมมามองดูว่าการกระทำลักษณะนั้น มันเหมือนกับพวกเรานั้น หาข้าวให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านได้เสียชีวิตจากเราไป สำหรับกับข้าวให้กับพ่อกับแม่ ส่งเสียให้ท่านกินให้เลี้ยงดูท่านในท่าน เรานับถือพุทธศาสนาเรานับถือของพระพุทธเจ้า เรานับถืออย่างเหมือนกับวิญญาณที่ท่านได้ล่องลอย อยู่ในทั่ว คนทุกแห่ง คิดว่าวิญญาณเหล่านั้นวิญญาณของพระองค์นั้น จะมาสิงสถิตอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะประทานพรอะไรต่างๆที่เราอ้อนวอนขอบวงสรวงบูชานั้นให้สำเร็จผล แต่ถ้าสิ่งนั้นยังไม่สำเร็จผลที่ตนเอง อ้อนวอนขอร้องเอานี่เอาไม่ได้สำเร็จผลดังนั้นเราก็ยังไม่มีความเชื่อมั่น แต่ถ้าสิ่งใดที่ดลบันดาลหรือสิ่งนั้นเกิด ตรงกับความต้องการของพวกเรา เรากลับเป็นความเชื่อมั่นแน่วแน่ว่าโอ้โหองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์องค์นี้มีอานุภาพมาก เราขออะไรก็ตามเราขออะไรก็ได้นี่ก็ได้ มันเลยกลายเป็นเรื่องของการขออ้อนวอนในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับถือพระพุทธเจ้าของเราก็นับถือลักษณะเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลให้ สามารถที่จะบันดาลสิ่งต่างๆที่พวกเราอ้อนวอนขอร้องให้ท่านได้ ให้เราให้ที่จะประทานพรให้เราได้นี้ได้ แต่พอมาปฏิบัติ ตามหลักคำสอนที่หลวงปู่เทียน ที่ท่านได้แนะแนวแม้แต่เมื่อครั้งแรกสุดจริงๆแล้วการยกมือสร้างจังหวะ ในการปฏิบัติแบบนี้กับผมเองเมื่ออาตมาเองนั้นก็ไม่มีความเชื่อมั่น ไปเห็นครั้งแรก รูปแบบวิธีการ พอไปเห็นแล้วยกไม้ยกมือรู้สึกเป็นสิ่งที่ ไม่ตรงกับความรู้สึกไม่ตรงกับความที่เราคิดเอาไว้ว่าการทำสมาธิ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายแต่ความเข้าใจในหลักคำสอนที่เคยได้ยินได้ฟังพระครูบาอาจารย์พ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านได้ แนะแนวแนะนำมาเห็นการกระทำมาการทำสมาธิก็คือนั่ง นั่งให้นิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว แม้แต่ลมหายใจก็พยายามที่จะให้แผ่วเบามากที่สุดแต่พอมาเห็นการปฏิบัติลักษณะเหมือนกับที่ พวกเราทำอยู่ลักษณะนี้ ยกไม้ยกมือยกมือเข้าเอามือออกยกมือไปเอามือมา เดินหน้าถอยหลังแม้จะเดินจงกรมเมื่อก่อนก็คิดว่าเดินสำรวมระวัง รู้สึกว่าความคิดและรู้สึกมันมีอิทธิพล ในจิตวิญญาณของเรามาก ความคิดที่ว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติเป็นนักปฏิบัติต้องเดินสำรวม ให้มีความ ยังไงอะ ระมัดระวังมากที่สุด จะไม่ยกไม้ยกมือเดินจงกรมก็เดิน แบบพวกเรานี่ต้องโอ้โหต้อง มันไม่ใช่วิธีการเจริญภาวนาอย่างที่เคยได้ยินได้ฟังและอย่างที่เห็นเคยเห็น ทีนี้เราก็ไปยึดติดในรูปแบบวิธีการลักษณะนั้น ความเป็นมนุษย์นั้นรู้สึกความเป็นคนนั้นรู้สึกมันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องเข้าไปยึดการเข้าไปยึดนั้นเป็นลักษณะเหมือนกับคนเราที่ ขาดที่พึ่ง เมื่อคนเราขาดที่พึ่งก็มีอะไรต่างๆก็ยึดเอาไปหมด พอมาเจอวิธีการแบบนี้ ตอนนั้นบวชใหม่ๆบวชปี 2522แล้วก็ไปจำพรรษาที่จังหวัดเลย พอไปจำพรรษาที่จังหวัดเลยได้เห็นแล้วโอ้ยไปดูรูปแบบท่านแนะนำให้วิธีการสร้างจังหวะการเจริญสตินี่โอ้ตายแล้ว เราเข้าผิดวัดซะแล้วมั้งคิดอยู่ในใจ แต่ก่อนบวชนั้นมีความมีจุดหมายมีเป้าหมายอย่างหนึ่ง มีเป้าหมายอย่างหนึ่งว่าคือเมื่อก่อนนั้นไม่รู้ทำสมาธิไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต มันเกิดนิมิต โยมพ่อ ท่านไหว้พระสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ตอนเย็น บางวันก็ไปนั่งฟังบ้างตามภาษาเด็ก บางวันก็นอนฟังบ้างฟังแล้วรู้สึกว่ามันเพราะดีอ่ะท่านพูดแล้วสวดเป็นสำเนียงเสียงพระนี่รู้สึกมันเพราะดีก็เลยนั่งติดใจนั่งไปนั่งมาภาษาของเด็กจิตเหมือนกับจิตมันตกอยู่ในภวังค์ ลงไป มันก็สุขมันก็สนุกดีมันก็สุขดีอิ่มสูงกับความ ตกอยู่ในภวังค์ กับจิตที่ตกอยู่ในภวังค์ในส่วนนั้น ทำไปทำมาทำมาทำไปมันเกิด เป็นภาพเกิดเป็นนิมิต แรกๆมันก็นิมิตในสิ่งที่ดีอ่ะ เห็นแล้วรู้สึกว่า แต่ไปมามาไปไปมามา กลับเป็นนิมิตที่น่ากลัว พอทำเข้าไปปุ๊บนั่งทำสมาธิปุ๊บไม่เกินไม่ถึง5 นาทีและ สมาธิจิต ตกอยู่ในภวังค์แวบลงไปจิตก็เป็นสมาธิไหลแล้วก็โอ้โหเป็นภาพเป็นน่ากลัวน่าสยดสยอง กลัวบาปกลัวตกนรกสารพัด เห็นภาพอะไรได้คนเหมือนกับคนที่ได้รับทุกขเวทนาต่างๆเหมือนกับคนที่เหมือนกับในตำรับตำราที่เขาเรื่องพูดถึงเรื่องของภูมินรก แล้วก็ไปเจอได้รับผลบาปผลบาปผลกรรมของตนเองที่กระทำมานี่มาเหมือนกับเห็นลักษณะนะเห็นแล้วน่ากลัว กลัวก็ไม่อยากจะทำบาป ภาพนั้นไปไปมามาก็ไม่อยากจะเห็นอีก เกิดความวิตกกังวลกับจิตวิญญาณกับจิตชีวิตของตนเอง ทำยังไง หนักเข้าคิดว่าเอ๊ะใครนะ ที่จะสามารถที่ดึงถอดถอนไอ้ความรู้สึกไอ้ภาพนิมิตที่มันเกิดขึ้นภายในสมองเนี่ยภายในความคิดเนี่ยออกไป ถ้าเอาออกไปได้จะให้ทำอะไรก็ได้จะขอ ยอมเป็นทาสรับใช้ จะให้เป็นอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ อันนั้นแหละคือจุดหมายจุดเดียวสิ่งหนึ่งเท่านั้นแหละที่เข้ามาบวชแล้วก็มาศึกษาประพฤติปฏิบัติ ไม่ต้องการรู้อะไรไม่ต้องการอยากได้อยากเห็นอะไรอยากเป็นอะไร แต่ต้องการที่อยากจะเอาความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นภายในจิตของเรานั้นออกถอดถอนออกซะ แล้วเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ นั่นแหละเริ่มแรกเริ่มต้นในจิตในด้านหันใน ความคิดที่หันกลับเข้ามาหาพุทธศาสนา เพราะเมื่อก่อนนั้นรู้สึกเรื่องพระรู้สึกมันก็ไม่ค่อยมีความเชื่อ ญาติพี่น้องบอกให้บวชก็บวชไปทำไม เห็นพระบวชที่บ้านก็เห็นรู้สึกมันอาการอากับกิริยาต่างๆมันก็ไม่แตกต่างกับชาวบ้าน เพียงแต่เปลี่ยน เครื่องแต่งกายเท่านั้นเอง พฤติกรรมต่างๆนั้นมันเหมือนไม่แตกต่างกัน พอเข้ามาปฏิบัติพอเข้ามาอยู่ในวัดสถานที่ปฏิบัติแล้ว ความตั้งใจความคิดที่เราเคยยึดมาก่อนคำว่าสมาธิก็คือนั่งนิ่ง